ถ้าย้อนกลับไปเมื่อพันปีที่แล้ว ตรงนี้น่าจะเป็น คนเดินเต็มไปหมด ทหารขอมก็เดินแถวนี้ มีประชาชนมาอยู่ทำไมถึงเชื่อว่าเป็นแบบนั้น ที่นี่เป็นไซต์งานก่อสร้างครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ราบเหมาะแก่การตั้งแคมป์
การลงพื้นที่สำรวจแหล่งโบราณสถาน บนเขาภูเพกยังไม่จบครับ เพราะยิ่งมีการสำรวจ ยิ่งพบหลักฐานความยิ่งใหญ่ของป่าภูเพกแห่งนี้เรื่อยๆ เรามั่นใจว่าปราสาทภูเพก คือเมกะโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ในสมัยขอมเรืองอำนาจในดินแดนแถบนี้ เราพบฝายขอมโบราณ พบฐานปราสาทบริวารสองแห่ง พบเนินดินปริศนา และพบเส้นทางขอมโบราณ วันนี้พรานหิ่งห้อย จะพาคณะของเราไปสำรวจจุดรวมหิน พบลักษณะมีการนำหินมาวางไว้อย่างเป็นระเบียบ ซึ่งเราสันนิษฐานว่า อาจจะเป็นจุดพักหิน เพื่อเตรียมนำขึ้นไปก่อสร้างปราสาทบนยอดภูเขา หรืออาจจะเป็นฐานปราสาทบริวารจุดที่สาม ติดตามไปพร้อมกันครับ
ที่ยืนอยู่ตรงนี้ ทุกท่านจะเห็นว่ามีหินที่ตัดไว้เป็นรูปทรงเลขาคณิต แล้วก็มาวางเรียงไว้ตรงนี้เหมือนกับว่า เตรียมการที่จะเอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หินเหล่านี้เป็นการตัดแบบดิบๆครับแต่เท่าที่เราดูเนี่ยเป็นรูปทรงเลขาคณิต อาจจะต้องมีการขัดเกลา แล้วก็ทำให้เรียบมากกว่านี้ ก็มีข้อสันนิษฐานอยู่สองประการประการที่หนึ่ง ตรงนี้อาจจะเป็นที่รวมเหมือนกับรวมไม้หมอน รวมหินไว้ ในรูปร่างที่เหมาะสมแล้วก็เอาขึ้นไปที่ตัวปราสาทเพื่อจะขัดเกลาเข้าที่ใดที่หนึ่งนะ ข้อสันนิษฐานประการที่สองครับ น่าจะมีการสร้างปราสาทลูกแถวๆนี้เพราะดูจากภูมิประเทศนะ ตรงนี้เป็นที่ราบแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเน้นเป็นปราสาทแม่ ผมผมเคยเห็นที่จังหวัดสุรินทร์ครับ ตามปราสาทตาเมือนทมเนี่ยอยู่บนยอดเขา ปราสาทตาเมือนกับตาเมือนโต๊ดเนี่ยอยู่เชิงเขา แสดงว่าปราสาทขอมเนี่ยไม่ได้มีเพียงปราสาทแม่หลังเดียวจะต้องมีปราสาทลูกอย่างน้อยก็สองหรือสามแห่ง นั้นตรงนี้เนี่ย น่าจะเป็นการก่อสร้างปราสาทลูกก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าดูจากการตัดหินมากองกองกองไว้ ตรงนี้ไม่ใช่ธรรมชาติอย่างแน่นอนจะต้องเป็นสิ่งที่ มีการสร้างโดยฝีมือมนุษย์เพราะว่าหินแต่ละก้อนที่ตัดไว้เนี่ยเป็นรูปทรงเลขาคณิตเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ขัดเกลาให้เป็นรูปทรงที่เรียบ สำหรับก่อสร้างเท่านั้นเองครับ
เป็นไปได้ไหมว่าบริเวณนี้คือฐานปราสาทที่ลงลงลงไว้ก่อนเบื้องต้น
โอ้ได้ครับเพราะว่าการเตรียมหินแบบนี้เนี่ย ถ้าจะทำปราสาทนะเขาอาจจะต้องมีการมาปรับแต่งพื้นที่เนี่ยให้ให้ราบเฉพาะบริเวณนั้นก่อน เพราะการสร้างปราสาทเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างอยู่ดีๆเนี่ยบน slope แบบนั้นจะต้องมีการตัด slope ให้เป็นพื้นที่ราบซึ่งไม่ยากครับเพราะตรงนี้เนี่ยพื้นที่ค่อนข้างราบอยู่แล้วพอตัดพื้นที่ได้ปุ๊บหินเหล่านี้อาจจะเป็นฐานรากที่วางลงไปเพื่อที่จะก่อสร้างตัวปราสาทขึ้นมานั้นการก่อสร้างปราสาทขอมเนี่ยต้องมีฐานรากเพราะตัวปราสาทนั้นหนักมากครับ ผมได้จับ จี พี เอส จุดพิกัดตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปพลอตลงใน Google Earth เพื่อจะได้ให้รู้ว่า ตรงนี้เนี่ย ทำมุมอย่างไรกับตัวปราสาทแล้วอยู่ในตำแหน่งไหนถ้าเทียบกับตัวเมืองสกลนคร แต่ว่าถ้าเรายืนอยู่อย่างนี้เนี่ย ถ้าดูจาก ตัวตำแหน่งนะเส้นลุงที่สิบเจ็ด สิบเอ็ดลิบดาเนี่ยใกล้เคียงกับตัวปราสาทภูเพกครับ ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้เนี่ยไปทางเหนือ
อืม ครับ
นะเพราะว่าเราเห็นเลขสิบเอ็ดขึ้นตัวปราสาทภูเพกเนี่ยก็สิบเอ็ดลิบดาเหมือนกัน
ครับ ครับผม
แล้วก็ร้อยสามแล้วห้าสิบหกใกล้เคียงกันก็แสดงว่าตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับปราสาทภูเพกมาก
แล้วเมืองสกลน่ะ
ถ้าเราดูไปทางตะวันออกคือเมืองสกลน่าจะอยู่ทางทิศตะวันออกครับแต่แต่อาจจะไม่ใช่ตะวันออกเป๊ะ แต่ว่าถ้าตะวันออกเป๊ะเนี่ยคือปราสาทนารายณ์เจงเวงครับ
อืม
นารายณ์เจงเวงจะอยู่ทางนี้ครับ
หันหน้า
ครับ
อ๋อ
เนี่ยเราเราทำมุมเก้าสิบองศาตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับความสูงสี่ร้อยสิบเมตรจากระดับน้ำทะเล
โอ้ครับ
ภูเพกอยู่ที่ระดับความสูงห้าร้อยยี่สิบเมตรจากระดับน้ำทะเล แล้วปราสาทลูกที่เราค้นพบไว้หลายปีแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าเมตรนะฉะนั้น ถ้าเราดูจากจำนวนหินเนี่ย ตรงนี้เนี่ยคงมีคนตัดแล้วเอามาวางเรียงไว้เพราะถ้าดูตามธรรมชาติเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่หินรูปร่างเชิงเลขาคณิตเนี่ยจะมาวางเรียงไว้ในที่เดียวกันแบบนี้ ก็สันนิษฐานได้สองประเด็นครับว่า ตรงเนี้ยน่าจะมีการก่อสร้างปราสาทลูก อีกแห่งหนึ่งหรือกำลังจะเอาหินตัวเนี้ยไปเสริมที่ปราสาทภูเพกซึ่งอยู่ข้างหลังผมครับ แต่ไงก็ตาม ตรงนี้ไม่ใช่ธรรมชาติแน่นอนเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพียงแต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จ นี่แหละครับผู้รับเหมาทิ้งงานก็เกิดเป็นปริศนาให้กับเราเราท่านๆได้มาวิเคราะห์กันอีกครับ ถ้าดูจากคุณสมบัติหรือคุณภาพของหินครับ จะเห็นว่าหินเนี่ยเป็นหินทรายที่เนื้อละเอียดแล้วไม่มีกรวดปนเลย เหมาะแก่การก่อสร้างเป็นอย่างยิ่งท่านผู้ชมดูครับว่าหินแบบนี้เนี่ยเป็นหินทรายที่เนื้อละเอียดมากทุกก้อนจะมีคุณสมบัติมีคุณภาพเนี่ยเป็นค่อนข้างหินดีซึ่งหลายครั้งที่ทีมงานไปเจอ หินหินโดยธรรมชาติเนี่ยจะมีก้อนกรวดปนไม่เหมาะแก่การก่อสร้างแล้วถ้าดูรอบๆตัวครับวัตถุดิบแถวนี้เป็นหินทรายเนื้อดีทั้งนั้นเนี่ยอย่างข้างหลังนี่ก็เป็นหินทรายเนื้อดีนี่ก็เป็นหินทรายเนื้อดีฉะนั้นหินทรายแบบนี้เนี่ยถ้าตัดออกมาเป็นรูปทรงเลขาคณิตแล้วจะมีความสวยงามมากครับ